ก็ถ้ากระจกตาโก่งเนี่ยต้องแยกก่อนว่าไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่ากระจกตาเสี่ยงจะโก่งหากทำเลสิกหรือเป็นโรคกระจกตาโก่ง หากเป็นโรคกระจกตาโก่งเนี่ยอันนี้ต้องรักษาโรคให้นิ่งก่อนถึงจะพิจารณาเรื่องทำแต่ถ้าหากเสี่ยงจะโก่งเมื่อทำเลสิกแบบเนี้ยแปลว่าทำเลสิกไม่ได้ก็อาจจะพิจารณาเรื่อง ICL ต่อนะคะแล้วเรื่อง ICL ใครทำได้ทำไม่ได้ไม่ได้อยู่เกี่ยวกับกระจกตาโดยตรงแต่เป็นเรื่องโครงสร้างในลูกตาว่าปลอดภัยที่จะใส่หรือเปล่าเช่นความลึกของช่องลูกตาเนี่ยลึกเพียงพอความกว้างกว้างเพียงพอเซลล์ชั้นในกระจกตาปกติดีพอเลนส์ตาดีไม่เป็นต้อกระจกมุมตาดูโอเคความดันลูกตาไม่ขึ้นไม่เป็นต้อหินหากตรวจทั้งลูกตาและโครงสร้างปกติพร้อมที่จะใส่ ICL ถึงพิจารณาใส่ได้แต่หากเราเป็นโรคกระจกตาโก่งต้องดูโรคตรงนี้ให้ดีก่อนค่ะ